เรามาดูนี่นะคะ แม่ธรณีนะคะ ย้ายมาตั้งมุมนี้สวยมากเลยนะคะ นี่ค่ะ สงสัยจะได้รับโชคและรางวัลที่หนึ่งแล้วงวดนี้พวกเรา นะ โอ้ดูนะ สายน้ำไหลสวยงามมากเลยนะคะ นี่ สวยๆสวยๆมุมนี้เลยนะคะ มุมทางเข้ามาพอดีเลยนะคะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณ FC ท่านมากค่ะ สวัสดีค่ะ FC ช่องแอน เฟมิลี่นะคะ ไป รดต้นไม้น้ำต้นไม้ในสวนหย่อม นะคะ สวนหย่อม นี่เราจะมารด มุมตรงมุมนี้นะคะทุกคน ดึงสายน้ำก่อนเด้อ เราก็อยากได้แขนยาว เพราะเราจะได้ไม่ต้องใส่เสื้อตัวนี้อีกตัวหนึ่งไง อันนี้ต้นแรกรักใช่ไหมเนี่ย ต้นแรกรัก อ๋อ <laughs> รักแรกพบ <laughs> นี่คือต้นรักแรกพบนะคะ นี่ นะ ถ้าเราพบต้นนี้แสดงว่าเรามีความรักแล้ว นะ แล้วเราจะเจอใครล่ะตอนนี้ เราจะเจอใครล่ะตอนนี้ นะ FC เข้ามาแล้วก็อยู่ในช่องประมาณสัก4 นาที 5 นาทีนะคะ เป็นกำลังใจให้ทางช่องก่อนกระโดดนะคะเนาะนะคะจ้ะ เราก็ยังไม่ได้ขั้นโฆษณาเลยนะเนี่ย เราก็ลืมอีกแล้ว นี่ รักแรกพบ รักแรกพบจริงๆ อู้อันนั้นต้น ปริญญาธรบอก อันนั้นดอกปริญญาธรสีเหลืองสวยมากเลยนะทุกคนกำลังออกดอกเหลืองเต็มต้นเลยนะ ต้นปริญญาธรชื่อเพราะมากเลยเนาะ ชื่อเพราะจริงๆนะ ชื่อเพราะเพราะนะเดี๋ยวอันนี้ดาด้าก็เพาะหญ้าหรือก็เพาะต้นไม้นี่ นะมีทั้งดอกไม้ขึ้น มีทั้งหญ้าขึ้นนะอ๋อมันก็ผสมผสานกันเนาะ นะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวเราดูสิโอ้ดอกดาวเรืองขึ้นแล้วนี่ ดอกดาวเรืองฝรั่งเศสหรือเปล่านี่ ขึ้นแล้วนี่เดี๋ยวรดน้ำก่อน อ๋อมันมีทั้งหญ้ามันมีทั้งอะไร จะได้ชวนดาด้ามาถอนแล้วเพราะว่ามันยังเล็กๆอยู่ถอนได้อยู่ ถอนง่ายเนาะ เดี๋ยวรดน้ำไว้ก่อนจะได้ถอนง่ายๆ มีใบพลูด้วย มีใบชะพลูด้วยบอกหรือว่าใบอะไรนี่ ใบที่เขาแกงอันนี้น่ะ ใส่แกงหอยแกงอะไรน่ะ โอ้ อันนี้ต้นปริยธรนะคะ FC ต้นสีเหลือง นะคะดอกกำลังเหลืองเหลืองเลยสวยมากเลย นะ ดอกกำลัง นี่นะคะ นี่ ดอกปริยธร ต้นปริยธรนะคะก็ ดาด้า เก็บพากันเก็บเมล็ดไปแล้วนะคะเดี๋ยวจะไปเพาะพันธุ์ นะเป็นต้นนพเก้านะ สวยกำลังออกใบสวยเลยนี่ นะมันพร้อมผลิใบใหม่มาแล้วนะคะแล้วต้นก็เริ่มสูงขึ้นด้วยนะคะ ดูนะ เราก็ฉีดน้ำให้ ใบด้วยนะคะทุกคน นะสวยๆสวยๆงามๆเด้อ ใบเขาจะออกแบบเหลืองๆ เหลืองๆแบบสวยๆนะคะ ก็เขียวๆนะ ดูต้นไม้นะต้นไม้นี่ก็ดีมากเลยนะคะเวลาแบบต้นไม้โตขึ้นเราก็มี ร่มเงาบังแดดได้ให้เราได้ด้วยนะคะ ถ้าสถานที่ใดไม่มีต้นไม้นี่ค่ะโอ้ร้อนค่ะ นะหาที่หลบก็ไม่มี นะ ไม้นะคะ <coughs> อันนี้จะเป็นต้นกล้วยไม้อยู่ด้วยนะเนี่ย นะคะ อุ้ย อันนี้ต้นปิยพรนะคะ FC ต้นสีเหลืองดอกสีเหลืองเหลือง เดี๋ยวเราไปเว็บไปใส่กระถางบัวก่อน ใส่น้ำในกระถางบัวนะคะไป กระถางบัวเนาะนะคะต้องใส่ให้มันเต็ม พี่ก็ทำงานเป็นเชฟให้ลูกโอ้คุณสฤษดิ์สวัสดีค่ะคุณป้าสฤษดิ์นะคะคุณเบนจิสวัสดีคุณแอนสวัสดีจ้าอู้ยคุณเบนจิก็มาแล้ว จำชื่อได้อยู่ชื่อนี้ นี่นะคะ ดาดา อันนี้ก็เป็นกระถางดอกบัวนะคะ เราต้องเติมน้ำให้มันเต็มถ้าเห็นมันลดนิดหนึ่งก็ต้องเติมให้มันเต็มเลย เพื่อความอุดมสมบูรณ์นะคะ เพราะว่าเขามีบัวอยู่ ตรงนี้ก็อีกกระถางหนึ่งนะคะ FC ตรงนี้ก็อีกกระถางหนึ่ง โอ้ โอเคเต็มแล้ว เต็มแล้ว ขอบคุณ FC ทุกท่านนะคะที่มาเยี่ยมมายามช่องนะคะ ต้นนี้ก็สวยเนาะ ต้นนี้สวยอีหลี เขาเรียกต้นอะไรเนาะ ดูไปแล้วก็เหมือนต้นผลไม้เนาะแต่ว่ามันไม่ใช่ เหมือนต้นลิ้นจี่เนาะ นะ แต่มันไม่ใช่นะ FC ไปก็พูดไปเนาะ เป็นต้นไม้ประดับนะเนี่ย แต่ไม่รู้ต้นอะไร พอดีเม็ดมันร่วงไง เม็ดมันร่วงแล้วก็ออกเต็มเลยนะทุกคนนี่ คอสโมบอก คอสโมคอสมอส คอสมอสนะคะ ออกเต็มเลย ดอกกำลังขึ้นแล้วนะ พอดีเม็ดมันร่วงนะคะก็เลยมันก็ขึ้น มีทั้งเสี้ยนฝรั่งก็มี อันนี้ฮอลลี่ฮอก อันนี้ปียทร สวยงาม นะ ดูต้นไม้มันออกเอง นะพอดีเมล็ดมันร่วงนะมันก็ ขึ้นเองเลยนะคะนี่นะคะ นะเดี๋ยววันนี้นะจะต้องพาดาด้าจัดการใบไม้ซะแล้วนะคะ นะมันเยอะมากเลยนะคะ นี่ต้นนี้นะร่วงเกือบหมดต้นเลยนะคะจ้ะ นี่ โอ้โหเต็มพื้นเลยเต็มพื้นสนามเลยนะอ่ะเดี๋ยวจะพาดาด้าจัดการนะวันนี้นะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดี